คำใหญ่ๆครับเนี่ย งาม
คำเตือน
This
คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 100 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่กินบุหรี่หรือดูดแอลกอฮอล์
ก่อนที่จะไปเบิ่งคลิปเรานะครับก็อย่าลืมไปติดตามเพจมีดงามชาวม่วงหวานด้วยนะครับหรือสั่งซื้อได้ที่เพจเลยนะครับสามารถ inbox ได้ไปที่เพจหรือ Facebook SAMBA หรือ Facebook สากลปลูกจินได้เลยครับลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้คลิปนะครับทุกคนราคาเริ่มต้นที่ 350 บาทเท่านั้นนะครับอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม inbox ไปที่เพจเลยครับตอบเร็วทันใจแน่นอนมีดงามมีคุณภาพนะครับมีดงามชาวม่วงหวานนะครับก็สำหรับใครที่อยากได้กระเป๋า SAMBA Channel นะครับใบละ119 บาทนะครับสามารถ inbox มาที่ Facebook SAMBA ได้เลยนะครับหรือว่า inbox ไปที่เพจถามรายละเอียดเพจ SAMBA Channel ได้เลยนะครับลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้คลิปนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม SAMBA Channel นะครับวันนี้เราก็จะมานี่ครับทุกคนเราจะมาเขาเรียกว่าอะไรว่าตำมะขุงครับตำมะขุงพริกครับนี่ครับกับพริกอีกไม่รู้ว่าจะถึง100 เม็ดไหมนะเพราะว่าไม่หมดกันปะ เนี่ยครับเพราะว่าตอนแรกเราว่าจะมาตำ
ส้มตำ
ส้มตำโอ้จำไม่ได้ส้มตำครับ100 เม็ดแต่ว่าดูได้แล้วพริกน่าจะไม่ถึงครับมาดูกันเลยครับก่อนอื่นเลยต้องมานับก่อนครับว่ามันถึง100 เม็ดไหมนะหนึ่งวินาทีสอง
2 4 6 7 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 27 28 29 31 33 35 37 39 41 41 41 42 43 44 45 46 47 48 49 10 51 52 53 54 55 6 57 60 63 66ใช้นับที่ละสองมามันโดน6 6อะไรวะ69 69 72 73 75กินได้ที่เก้ากินได้ที่เจ็ดเลยทำงานครับใส่ที่หาแล้ว 77 79 81อ้าว81ละไม่พอไหวอีกละ82 83 84 85 86 87 88 89 90
91 92 93 94 95 96 97 98 99 1
100ไปเรื่อยๆ
102 110เนี่ยดูครับดูครับพริกครับ
ไปเลย
110 เมตรครับมันต่ำเดี๋ยวมัน
ตัวไหนเดี๋ยวตามให้ก็ได้
เดี๋ยวเราต้องให้ตากล้องตามให้นะครับทุกคนนี่ครับ
เชฟครับวันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญ
นี่ครับ
ผู้เชี่ยวชาญไอ้ตรงเงินรถผู้เชี่ยวชาญ
นี่ครับนี่คือผู้เชี่ยวชาญในการทำอาหารของเรานะครับเพราะว่า
ตำบักหุ่งนะครับ
ดูพี่ครับโอ้โหใช่ปะตำเอามันก็ตำว่าเหลี่ยง ไอ้เหี้ยพริก110 เม็ดครับโคตรเกลียนครับเรามารอชมนะครับว่ามันจะอะไรเฮ้ยหยับลอยประเดียกโต๊ะหัน <laughs> มึงเอ้ยมันทำไมตำไม่แตกครับ
ไอ้บังกล้องนั่นวะเนี่ย
ดูครับ เดี๋ยวต้องหันมุมกันจัดมุม
นี่นะครับก็คือมันเยอะนะครับเราก็ต้องทำแบบนี้เอานะครับ
โอ้โหโคตรหลายเลย กูคิดยากเลยเกลือก็ผมตำไม่เป็นนะครับ What the fuck ครับก็เลยต้องให้เนี่ยครับผู้เชี่ยวชาญเอาอีกแล้วครับประเดี๋ยวกูตัวหน้านี้ มึงเอ้ย
ดูครับเรามาดูด้านในนี้นะครับตอนนี้ก็
ดูด้าน เราจะดูหน้าในแต่กล้องอยู่นู่นครับ นี่ครับทุกคนจะพาไปดูนะครับ
คนว่าเขาออกอันนี้ลงก่อนดีกว่านะ
เอาได้ลงเงินบอกมันจิตตกห่างเราเอาปลาแดกลงก่อนนะครับทุกคน
เดี๋ยว
ดีใจ เอาพริกไทยมาใส่มะคุง
เอาไม่ได้มาอย่าง
เอาใส่ตำมะคุง โอ้ตำยังไงก็ไม่แหลกครับ โอ้โหดูดิ เดี๋ยวผมจะตำเองนะตำแห้งๆเดี๋ยวบอกว่า กูอยากดึกตากูเดี๋ยวเนาะ โอ้ มันตำยากโว้ยแม่งตั้ง100 เม็ดเนาะ ดูครับทุกคนผมว่าเอาแค่นี้ก็พอแล้วแม่งปวดมือ นะครับทุกคนก็น่าจะพอแล้วมั้งเนี่ยปวดมือแล้วร้อนแล้วครับจากหนาวๆเมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
มึงอะมึงอะ
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
ต่อไปห้องใส่หมกฮุงไปเลย
นี่ครับต่อไป
เดี๋ยว
ใส่มะคุงลงไปครับ
นี่ครับ
โอเคใส่เลย เฮ้ยใส่มาได้ติ
เนี่ย
นี่ว่า
คนนี้อยู่นั่น
อ๋อดูครับ สีแบบต้มยำกุ้งครับ <laughs> รู้สึกว่าอุบาทชิบหายเลยครับทุกคน กินเลยก็ได้มั้งเนี่ย <laughs> โอ้ดูครับดูครับอันนี้เขาไม่จ่ายครับไม่ให้ดูผงนัวนะครับนี่คือผงนัวครับทุกคน
เขาไม่ได้จ่าย
ผงนัว ผงนัว
ต้องพูดแต่มา
เดี๋ยวกูเที่ยมาเด็กนะครับ
เหียดอย่างนี้
เนี่ยอย่างนี้ชื่อสไปวะสไป
สุกี้
เปลี่ยนซื้อเร็วครับ
เฮ้ยกระเดียคือกันบ่นั่น
อ้าวงง นี่ครับใส่เข้าไปครับใส่เลยครับ ใส่หลายเลยมันหลายพอแล้ว
ใส่ หลายเลย
นี่ไอ้ว่ามักนาวพ่อวะ เนี่ยครับมะเขือ
นี่ครับสวยๆเลย
คุณเขือเทศ เอามาเฮ้ยเฮ้ยไป
Run.
เฮ้ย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  โอ้ขี้ดื้อเดี๋ยวใส่เลยครับนี่ใส่ลงไปนะครับ
ใส่หลายๆเลยมันจังบ่เผ็ด
เบื้องต้นน้ำปลาอันนี้น้ำนัว น้ำนัวครับอันนี้น้ำนัว
เสร็จแล้ว
น้ำปลาครับใส่ลงไปแล้วครับจืด
เฮ้ยใส่หลายแล้ว
นะครับใส่ลงไปแล้วครับใส่โอ้โหสุดยอดครับปิดฝาเรียบร้อยบอกเลยโคตรเกรียน
ไอ้เคี้ยของ
ครับพริกไทยครับพริกไทยครับเปิดครับเปิดใส่เลยใส่เลยนะครับเปิดใส่แล้วครับใส่โอ้ปิดไว้ครับ
มันใส่ว่าได ไอ้โชว์กล้องนี่ก็ได้เด้
สุดยอด สุดยอดครับ นี่ครับ พริกไทย ไม่บอกยี่ห้อ นะครับทุกคนเราก็จะพาไปดูตอนตำนะครับทุกคน นี่ปลาถั่วเบิ่งจากสภาพแล้วแม่งเป็นอะไร
แซ่บ
น้ำลายแตกเลย
แซ่บ
โอ้โหเดี๋ยวครับ น้ำลายแตกเลยครับทุกคนไม่อยากจะโม้ครับบอกเลยว่าโคตรแซ่บครับ เลย มึงนะครับ
นี่เดี๋ยว
มันโสภาโอ้โหเบิ่งจะแน่บอกพริกเลยโอ้โห
เสร็จ
น้ำลายแตกเลยส้มตำกับพริก100 เม็ดนะครับของพวกเรา ครับผมก็จะทีแล้วนะครับทุกคนก็จะมากินด้วยกันนะครับว่ามันอร่อยปานไหนนะครับโอ้โหดูด้วย
ปาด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 
นั่งครับ
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยมันสูบ้า นะครับทุกคนผมว่ามันกินได้อยู่นะเนี่ยดูจากสภาพสารรูปของมันแล้ว
ไอ้ยู
มันกินได้แต่ไม่มีน้ำเปล่า
โอ้
นี่ครับ
คิดยากอยู่นี่
น้ำเปล่ามีน้ำเนี่ยประเดี๋ยว นี่ครับทุกคน ว้ายเบิ่งโดดเบิ่งโดด เดี๋ยวชิมนะครับชิมก่อนเลยครับ เป็นนะครับ แต่ก็
แซ่บแซ่บ
น้ำตาแตกไอ้หยัดเบอร์ครับท่านกินเหงือกกระแตกแล้ว แต่ต้องโฮมีน้ำเปล่า
แซ่บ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 
ประเด็นก็แมงน้ำเปล่ามี แมงก็คิดอย่างแต่ว่า เอามันเผ็ดปะเนี่ย
แซ่บแซ่บอยู่ แซ่บ
บัวแมงน้ำเปล่ามีประเด็น โอ้ย มันเสียบเลย
เดี๋ยว
มันเสียบมันเสียบ
เราไป มันไปแล้วนะครับ
พัดแต่แบบมันเสียบอยู่เดียวบ้าป่ะ
แมน
แต่มันเสียบอีหลีเด้มันเสียบอีหลีครับไม่ได้บอลเลยนะครับ แมงเสียบเพียแล้ว
A few moments later.
เนี่ยครับทุกคน ไม่เผ็ดเลยครับดูครับก่อนอื่นเลยกินน้ำก่อนเลย
ไอ้ตรงนี้ด้วยก็ทำความสะอาดลิ้นก่อนนะครับก่อนเรามาของจริง
นะครับตรงนั้นลิ้นเพื่อเรามันจะไม่ได้รับรสชาติของความอร่อยของตำบักหุ่งเรานะครับทุกคนก็ผมไม่อยากจะพูดเท่าไหร่ครับว่าแม่งโคตรอร่อยครับแบบ ในโลกนี้คงไม่มีใครตำอร่อยกว่านี้แล้วครับทุกคน
ใครตำครับ
โอ้เชฟเนี่ยครับเนี่ยครับอย่าลืมไปติดต่อมีดของเขาเลยครับลิงก์อยู่ใต้เพจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับนี่ครับ คำใหญ่ๆครับเนี่ย
งาม เคี่ยวไปเลยเราก็บอกความรู้สึก อร่อยไหมครับ
ครับ ผมก็ไม่ต้องพูดหรอกครับแบบ แซ่บครับ แซ่บ
ลองกลืนให้ท่านผู้ชมเบิ่งหน่อยนะ
นี่ครับกลืนหลายไปเลยครับจีตาย
เอาลองดูอีกคำนะครับเรา
มันกิน หลายไปเลยครับเพราะว่ามันเสียดายเพราะอันนี้ผมจะเอาไปแจกชาวบ้านที่ศาลากลางบ้านนะครับเนี่ยต้องกินได้คนละซำนี้นะครับเพราะว่ามันจิบ่พอชาวบ้านในหมู่บ้านมันกว้างครับเนี่ย
นี่ครับต้องกินคำน้อยๆเอาเพราะว่ามันเผ็ดแห้ง มันเผ็ดแห้งเขาต้องกินคำน้อยๆ
มันก็เผ็ดทำทาซิ นี่ครับ ไม่แสบอีเดี๋ยวไม่ได้บอกเลย
แต่ว่ามันขาดความหวานเนาะ
เนี่ย
เพราะว่าเป็นอย่างเขาคือบ่มีน้ำตาลลืม
มันแสบ ตากล้องกูลืมครับ นะครับ สดน้ำไหมเพื่อนครับ
ครับอันนี้ก็เป็นน้ำปลาร้าอย่างดีนะครับ
เฮ้ยเลือด
เห็นอยู่เฮียนก็เลยเอามาดีว่าดีเบาไปก่อน ใครจะติดต่อสปอนเซอร์ส้มตำนะครับ
อุ้ยเดี๋ยวเหงื่อแตกเหงื่อเข้าตา พอนะ
A few moments later.
อันนี้ก็แบบ บอกเลยว่า
นี่ครับ
อร่อยที่สุดในหมู่บ้านนะครับเนี่ยโคตรอร่อยเลยก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องSAMBA Channel เราเนี่ยครับทุกคน ออกไปครับทุกคนเพราะว่าเรื่องหมอหน้ามากครับบ่อยอ่ะ
แม่งเอาไปทิ่มให้คนบ่รู้ให้คนบ่เห็นไหม
คนเห็นตอนเนาะสาดขึ้นฟ้า
บ่แบบ เดี๋ยวเพื่อคนมาซิม <laughs> ไป เอาไปเสี่ยงมันซะ
เอาไป
เท่แม่งเลย
ฮะ
แม่งมันกินบ่ได้ดอก มันกินบ่ได้เอาทิ่ม
กูบอกเลยกลับไปกูถึงได้ครับ
แม่ง
ทิ้งเลยครับ
เท่แม่งเลย
อันนี้ผมไม่ได้เอาทิ้งนะผมไม่ได้เอาทิ้งนะครับ
เอาฝากไปก่อน
หมาทุกคนเห็นหมาสองตัวเห็นปะ
แม่งกันมันมากินมันตายว่ะ
เนี่ยผมไม่ค่อยใจบุญอ่ะผมบอกเลยไม่มีใครใจบุญกว่านี้นะครับคน เอ้ยผมไม่ได้เททิ้งนะเนี่ยหมาสองตัวนั้นมันจะมากินนะ ไอตัวขาว
ไอ้มันตายเลยดิไอ้
มันไม่ตายหมาไม่ตายหรอกเชื่อหลดนะครับทุกคนก็นั่นแหละไป จบ
ไปเอา
ไป